คุณพยายามลดน้ำตาลในเลือดอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ระวัง 3 สิ่งนี้ให้ดี เพราะถ้ายังทำอยู่น้ำตาลของคุณไม่มีทางลดแน่นอน 1. กินของหวานแบบน้ำตาล0แคลอรี่ หลายคนคิดว่ากินน้ำหวานที่ใช้น้ำตาลเทียมช่วยได้ แต่จริงๆ แล้วพบว่าน้ำตาลเทียมบางชนิดอาจกระตุ้นความอยากหวาน และรบกวนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้เราหิวมากขึ้นและกินเยอะกว่าเดิม 2. งดคาร์บแบบสุดโต่งการงดคาร์บทุกชนิดอาจฟังดูดี แต่ร่างกายเราต้องการคาร์โบไฮเดรตที่ดี เช่นข้าวกล้องหรือมันหวานเพื่อรักษาระดับพลังงาน และช่วยควบคุมอินซูลิน งานวิจัยจาก Harvard Medical School ระบุว่าการกินคาร์บที่ดีช่วยลดน้ำตาลได้ดีกว่าการตัดคาร์บทั้งหมด 3. อดนอนบ่อยๆ คิดว่าการอดนอนส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดไหม งานวิจัยจาก The Lancet ชี้ชัดว่าการอดนอนทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น แค่นอนไม่พอน้ำตาลก็พุ่งได้แล้วนะ ใครอยากมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ